นคุณสวัสดีค่ะ น่ารักพี่เดเล็กสวัสดีครับ ระวังโป๊นะ โอเค ไม่โป๊น่ารักจริงๆเลย user คอยเตือนกันตลอด จิมแครี่หาถุงสวัสดีค่ะ พี่จิมกลับมาแล้วนั่งสบายสุดๆเปล่าจริงๆแอบดูอยู่ได้เหรอแบ็คแบ็คครับ ไม่เสียงดังสิลูก หมาหมาก่อกวนอีกแล้ว หมาก่อกวนอีกแล้ว ขอบคุณนะคะทุกคน มาอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าขอให้ทุกคน happy happy พี่ทีเอาตัวจริงเข้ามาแล้ว เดี๋ยวว่าแบ็คแบ็คมันเสียงดังพี่โดน พี่โดนกลับมาแล้วใช้ชื่อเดิมแล้ว <laughs> ไม่ไปแล้ว จริงเหรอ เย่ user คนไหนยังไม่ได้รับคำอวยพรปีใหม่จากหนูอีกไหมคะ อะไรอะไรก็ช่างสวัสดีค่ะ ชุดนี้ผ่านไม่โป๊อะ ชุดนี้ผ่านคือไม่โป๊คือยังไง พี่ยังไม่ได้ ผมว่ามันน่ารักดี อ๋อขอบคุณค่ะ ก็ พี่โลพี่พี่นัทเนาะพี่โบนัสขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ในปีหน้าขอให้หมางอกขึ้นอีกยี่สิบตัวเลย แล้วก็ <laughs> ขอให้อยู่เป็นยูที่น่ารักของห้องรอปอเป็นนานๆนะคะ สาธุสุขภาพแข็งแรงได้เลยค่ะ น้ำหมดหรือเปล่าเนี่ยแบ็คแบ็ค ดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจนะครับถ้างอกจะงอกแค่ตัวเดียวคือแบ็คแบ็คดูแบ็คแบ็คมันวิ่งครับ มันวิ่งอยู่ที่พื้นตอนนี้ไม่ยอมให้จับเลย พี่วิสวัสดีค่ะ คือหมาแบบวุ่นวายมาก โอ้พี่ซีซีสวัสดีค่ะ โยชวนคุยหน่อยเร็ว คิดถึง ซากุบี้สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ป่วยอีกเหรอ หนูเหรอ วันนี้จามไปแล้วหลายรอบมาก <laughs> กลับบ้านตอนไหน สักสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มกลับบ้าน คิดถึงยุทธเหมือนกัน ก่อนพี่ดนมาหนูจามไปแล้วเป็นกว่าสิบรอบ เพราะว่าแพ้อากาศอีกแล้ว <laughs> ทุงทุงทุงไหนทุงไหนทุง ปลั๊กไฟสวัสดีค่ะ ปิกาจู <laughs> ใช่ จามไปแล้วหลายรอบมาก ก่อนก่อนพี่ก่อนพี่ดนจะเข้ามา ใช่วีเจร่างกายอ่อนแอมาก เดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยว เดี๋ยวตาแดง เดี๋ยวจามไม่หยุดเลย เมื่อกี้ไปกินข้าวมาแล้วดีขึ้นค่ะ พี่นัทสวัสดีค่ะ เต้าฮักคูโก้สวัสดีค่ะ วิสารุตสวัสดีค่ะ พิษคาจู พี่ดักไซได้เหรอ สวัสดีค่ะพี่ เค เอช นัทอุ้ยเราอยู่ Family เดียวกันเลยสวัสดีค่ะ วันนี้ต้องไปเก็บถุงไม่มีเวลาแกงเราปอ <laughs> ถุงมันมาทุกต้นชั่วโมงไม่ใช่หรอ ปีใหม่เที่ยวไหน ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เมื่อกี้ใครบินเข้ามานะ อ่านชื่อไม่ทัน แนะนำให้ทุกคนอยู่บ้านนะคะ มิสเตอร์พินส์ขอบคุณค่ะ ยังไม่เข้ามาแกงเพื่อนได้ อยู่ให้ถึงถุงออกมานะ ครับ ได้ครับ พี่กายสวัสดีค่ะ พี่หมีหัวใจเวลแปดสิบสังกัดเฮนรี่สวัสดีค่ะ Family เฮนรี่สิ <laughs> ทำไมอองขนาดนี้ก่อนงงซากุระสวัสดีค่ะ กินข้าวมาแล้วสบายตัวมาก ตอนแรกมึนหัวยุบๆเลยทุกคน เลนนี่เดย์สวัสดีค่ะ แล้วรูปของผมมันอยู่ตรงนี้ครับ พี่โดน เป็นวีเจนานยังมาสองเดือนแล้วค่ะ จริงๆเคยไลฟ์เมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็กลับมา on ใหม่ อีกชุดหนึ่งไม่รู้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน ได้ค่ะ ไปดูตัวอย่างมาแล้ว โอ้ยขอบคุณมากนะคะ thank you ทำไมต่างชาติเขามาให้ของหนูด้วยอะทุกคน <laughs> ทำไมต่างชาติเขามาให้ของหนูได้อะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you มากเลยค่ะ ซาร่าสวัสดีค่ะเราปอนน่ารักไง เขาฟังหนูไม่รู้เรื่องเอาค่ะ เอาแต่หมายถึงว่าตกใจว่าทำไมมียูต่างชาติเข้ามาให้ คือหนูดีใจตกใจไม่ได้เลยเหรอ หนูขอดีใจหน่อยไม่ได้เหรองง